ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำพาทุกท่านนะครับ มารับชม การติดตั้งนะครับ จอ Android ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับ ในรถ Mercedes-Benz นะครับ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ รถคันนี้เนี่ยเดิมมาเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ มาพร้อมจอเดิมขนาด เจ็ด นิ้ว ไม่มีกล้องมองหลังจากโรงงานมานะครับ เราก็ทำการติดตั้งตัวสเปคตัวจอนะครับ ที่เป็นจอตรงรุ่นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเข้าไปนะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็น Qualcomm ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่อยู่ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตรุ่นใหม่ๆ ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยที่ ซี พี ยู ตัว Qualcomm เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้แรมสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านถ้าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยหลายๆเจ้าขายกันนะครับ ถ้าเป็น แรม แปด กิก เช็คก่อนนะครับว่า ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู อะไรนะครับ การเลือกจอนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยจะเหมือนกับเวลาที่เราเลือกซื้อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ เราเดินเข้าซื้อเดินไปที่ร้านคอมพิวเตอร์ไม่มีใครนะครับ มองดูถึงในเรื่องของ แรม เป็นอันดับแรกนะครับ ทุกวันนี้เวลาเราจะซื้อคอมพิวเตอร์เราต้องดู ซี พี ยู เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ เพราะมันจะมีผลมากๆนะครับในการใช้งานในอนาคตนะครับ ว่า ซี พี ยู ตัวนั้นๆเนี่ยมีความแรงและการรองรับถึงแอปพลิเคชันที่เป็น bitrate สูงๆต่างๆเนี่ยในอนาคตที่ท่านใช้งานรถไปอีก สอง ปี สาม ปีเนี่ยเขารองรับไหมนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวหลักมากกว่าในการเลือก ตัวจอที่มีแรมสูงๆนะครับ ผมย้ำนะครับ ตัวสกรีนด้านในเนี่ยตัวที่จอที่เรานำเข้านะครับ ตัวด้านในเนี่ยจะเป็นสกรีนของ แอล จี นะครับ ที่มี Certify มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกล้องมองหลังเนี่ยเราเลือกใช้เป็นของ Q-Cam นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ อ่ะทีนี้การใช้งานต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร เรารับชมกันต่อนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยท่านจะเห็นตอนเนี้ยณ ณวันนี้นะครับ ผมเอานำรถเนี่ย มาให้ดูที่กลางแดดนะครับ ว่าเวลาที่เอารถออกแดดจริงๆ การที่เป็นโครงสร้างจอแบบนี้ที่เป็น ไอ พี เอส จริงๆเนี่ย มีระบบกันการสะท้อนจากแสงแดดเนี่ย มันกันการสะท้อนจากแสงแดดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยู่แต่ในร่มแล้วเราถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้คือการใช้งานจริงๆนะครับคำว่าตรงรุ่นก่อนอื่นนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่าง จะตรงบล็อกเขา จอเดิมเอาออกนะครับ จอตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ ถามว่ารถคันนี้มีสะท้อนไหม มีสะท้อนครับ เห็นไหมครับ แต่เป็นการสะท้อนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะของเดิมยังเห็นได้ตามปกติอยู่ ตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดจะมีหลาย ๆ เจ้าที่เอาเข้ามาเนี่ยจอเป็นสีออกม่วงม่วงฟ้าฟ้า หรือบางบางเจ้าเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นๆเลยนะครับ เวลาที่ออกแดดเนี่ย แล้วเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยอ่ะอย่างผมจะสาธิตนะครับ เข้ากล้องมองหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอยตำแหน่ง R position นะครับ ภาพที่จะขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ว่าเรายังเห็นภาพกลางแจ้งเนี่ยได้ตามปกติอยู่ เพราะจอบางประเภทตอนนี้เนี่ย เวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยมองแทบไม่เห็นภาพเลยครับ แล้วก็เวลาที่เส้นเนี่ยนะครับ ถ้าผมหักเลี้ยวพวงมาลัย ท่านจะเห็นว่าเส้นเนี่ยเลี้ยวตามด้วยเห็นไหมฮะ จะเป็น dynamic นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยยังแสดงผลอยู่นะครับ ถ้าเราคืนเกียร์นะครับ เป็น D เป็น N เป็น P ภาพจะตัดกลับเข้ามาในส่วนที่เราใช้งานอยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอย อันนี้คือฟีเจอร์ปกตินะครับ อ่ะ ถัดมาเวลาที่เราจะใช้งานในส่วนของระบบ Android นะครับ เราก็เพียงแค่เลือกฟีเจอร์นะครับ ให้ผลักสัญญาณเสียงก่อนนะครับ เข้าที่อยู่ในส่วนของหมวด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ จากนั้นเนี่ย เราแตะกดที่ปุ่มลูกศรย้อนกลับค้าง ภาพจะนำพาทุกท่านเนี่ยเข้าสู่หมวดใหม่นะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ หน้า จี ยู ไอ แบบนี้เนี่ย หลังๆเนี่ยหลายๆเจ้าก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดละนะครับ แต่การที่เราเห็นว่าเป็นถ้าเป็น จี ยู ไอ แบบนี้ไม่ได้เสมอไปนะครับ ว่าสเปคหรือว่าฮาร์ดแวร์ ซี พี ยู ต่างๆ ข้างในจะเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ย้ำนะครับ อ่ะทีนี้ถัดมานะครับ จะมีทั้งหมดเมนูการใช้งานเนี่ยทั้งหมด เก้า บล็อกนะครับ เริ่มตั้งแต่ phone phone คือ Bluetooth นะครับ Navigation ก็คือ Google Map นะครับ Car Info คือออกไปที่หน้าเดิมโรงงานนะครับ เอช ดี Video คือถ้าท่านมีไฟล์วิดีโอนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาเอา Thumb Drive เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บ เล่นไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับ เช่นเดียวกัน Music ถ้าท่านมีไฟล์เพลง เอา Thumb Drive เสียบเข้าไปของระบบตัวจอนะครับ มันจะสกรีนไฟล์เพลงขึ้นมาให้ท่าน สามารถที่จะฟังเพลงผ่านตัว Thumb Drive ได้เลยนะครับ Setting คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ Phone Link จะมีตัวระบบเป็นระบบ Mirror Link นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงละ เพราะว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ เราขึ้นรถนะครับ สตาร์ทรถเราควรจะออนไลน์ได้เลย ไม่มีมานั่งหยิบโทรศัพท์มือถือละ ไม่มีเอ่อคือถามว่ามันมันรองรับไหมตัวจอเนี่ยมันรองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mirror Link Apple CarPlay Android Auto แต่พวกนี้เนี่ย ถ้าถามผมเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ย มันถือว่าค่อนข้างที่จะอัปเดตไปเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ละนะครับ แอปก็คือในส่วนของ ระบบแอปพลิเคชันต่างๆที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย dashboard จะเป็น My Digital นะครับ การแสดงผลข้อมูลตัวรถทั้งหมดนะครับ อย่างสมมติถ้าผมเปิดประตู ท่านจะเห็นว่าประตูสถานะตัวรถเนี่ยจะเป็นประตูเปิดขึ้นมา ผมปิดประตูนะครับ ก็จะปิด รอบเครื่อง ถ้าผมเร่งเครื่อง จะแสดงสถานะรอบเครื่องขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ My Digital นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแอปนะครับ แอปพลิเคชันที่เราลงให้กับท่านลูกค้านะครับ มี Google Map นะครับ YouTube JOOX Spotify Netflix เอ ไอ เอส Play ดูทีวีออนไลน์ พวกนี้คือแอปพลิเคชันมาตรฐานทั้งหมดนะครับ อ่ะ เริ่มจาก YouTube นะครับ อันนี้โฆษณาอยู่นะครับ เดี๋ยวขอ skip โฆษณาแป๊บหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราก็มาตั้ง resolution นะครับ โทษครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ อ่ะ ตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แล้วนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย สั่งงานจากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ให้ท่านดูว่า ภาพสวยไหม ภาพคมชัดไหม มีการการสะท้อนอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้คือกลางแจ้งนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงๆนะฮะ เนี่ยครับ อ่ะ อันนี้ในส่วนของภาพนะครับ ถัดไปนะครับ ในเรื่องของ Google Map นะครับ ตำแหน่งที่เราอยู่นะฮะ สามารถ ค้นหาสถานที่นะครับ มีแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ แป้นพิมพ์ภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ The Emporium
Head north.
เนี่ยครับ เราขับไปเขาก็จะนำทางเราไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างๆนะครับ นำทางหมดนะครับ สามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะฮะ ถ้าท่านต้องการให้แอปพลิเคชันเนี่ยข้างหนึ่งมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน อ่ะสมมติเราต้องการให้ YouTube มาอยู่ขวามือนะครับ อีกฟากหนึ่งเนี่ยซ้ายมือเป็น Google Map เนี่ยครับ ทำได้เลยเห็นไหมฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เขาจะลด volume ของฝั่งที่เป็น YouTube ลง แล้วพูด map ขึ้นมา หลังจากที่พูดจบนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเพิ่มเสียงกลับไปเป็นแบบเดิมนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของเขานะฮะ ไม่ใช้งานละปุ๊บเราก็ออกนะครับ ถัดไปมีอะไรอีก อ่ามี Netflix ครับ เข้าการใช้งานได้จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าท่านจะต้องเอา Account ของท่านเอง sign in เข้าไปนะครับ และการใช้งานก็จะปรากฏขึ้นมา เนี่ยเข้าได้นะครับ ให้กด sign in แล้วก็เลือก sign in ตัวตนเข้าไปนะครับ JOOX Spotify เช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้ต้องมี Account ในการใช้งานนะครับ มี Equalizer สำเร็จรูปนะครับ ให้ท่านเนี่ยปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบนะครับ ดูทีวีออนไลน์ครับ โทษครับ มือผมไปโดน อ่ะ เราเลือกที่ Live ที วี ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นช่องขึ้นมาทั้งหมดนะครับ
เราไม่เมาครับ ผมรับรอง
เห็นไหมฮะว่าภาพสวยไหม สีจะสดมากๆนะครับ แดงแดงสด น้ำเงินน้ำเงินสด
หน้าซื่อๆแต่ลายไม่ใช่เล่น
นะครับ
เธอตั้งใจปล่อยให้น้องฉันแย่งกับได้
ต้องการจะเต็มสกรีนทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
ที่ฉันทำตัวอ่อนแอเนี่ยเพราะฉันรู้ว่าผู้ชายแพ้ผู้หญิงแบบไหน ทรายยังเรียนไม่จบ
อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของดูทีวีออนไลน์นะครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ฟีเจอร์หลักๆเนี่ยก็จะมีคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมขอฝากจบการรีวิวนะครับ เจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า C-Class คันนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ